เลยเป็นที่มาในหัวข้อนะครับในหัวข้อวันนี้ที่เราประชุม TFEX ใน part แรกนะครับก็ขอบคุณคุณท่านมากๆครับที่ให้ความรู้ TFEX ว่า TFEX คืออะไรนะครับมันแตกต่างจากหุ้นอย่างไรมันเอามาเสริมการลงทุนเราได้ในมิติใดบ้างนะครับน่าจะพอเห็นภาพกันแล้วทีนี้ทาง Deep Ocean ของเราเองนะครับก็มีตัว robot ที่ run ใน TFEX นะครับที่หากมีท่านนักลงทุนท่านใดที่สนใจเนี่ยลองจะดูตรงนี้สักนิดหนึ่ง นะครับเกี่ยวกับสินค้าตัวนี้เรามีณตอนนี้นะครับในอนาคตน่าจะมีทำออกมาเรื่อยๆทั้งในตัวหุ้นเองตัว TFEX เองแต่ณตอนนี้นะครับมี robot อยู่2ตัวนะครับเป็น ตัวซ้ายชื่อมันต้านะครับตัวขวาชื่อมอลลี่ให้เวลาท่านนักลงทุนดูสักแป๊บหนึ่งนะครับperformance ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็น performance การรันจริงนะครับจากเดือนมกราคมจนถึง ประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับกำไรที่ได้นะครับอย่างที่เห็นจะเป็น 17.3% กับ 14.1% ส่วน drawdown ค่า CAGR ค่า CAR ไอ้ Calmar ratio เนี่ย แต่ตรงนี้ผมอาจจะปล่อยให้ท่านนักลงทุนดูนะครับคือ แม้ว่าท่านนักลงทุนเห็น performance พวกนี้นะครับก็อาจจะยังตัดสินใจไม่ได้ว่าเอ้ยมันดีหรือไม่ดีนะครับมันก็เลยต้องมีตัว benchmark มาเปรียบเทียบว่าตลาดโดยทั่วไปเขาได้กันเท่าไหร่แล้วตัวเลขที่เราได้เนี่ยถือว่าใช้ได้ไหมในตลาดนี้นะครับบนตลาด TFEX นี้แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นผมคั่นนิดหนึ่ง ว่าการที่จะสร้าง Trading Robot ที่เรียกว่าเชื่อเราเชื่อปล่อยให้มันรันได้เรา สามารถนอนหลับโดยไม่เครียดได้ <laughs> นะครับมันต้องมีเรียกว่า1ขั้นตอนแล้วกันเป็นแค่1นะครับขั้นตอนที่สำคัญมากๆคือ stress testing นะครับ stress testing เองเนี่ยคือการที่เราเอาโมเดล robot ของเราเนี่ยฮะมาทดสอบด้วยมิติต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในมิติของเอาราคาย้อนหลังมาปรับเปลี่ยนว่าราคาเปลี่ยนไปนิดนึง performance หลุดไปเยอะไหมถ้าเทรดนี้หายไปเนี่ย performance หลุดไปเยอะไหมหายไปแค่2เทรดเนี่ย robot เจ๊งหรือเปล่าหรือมันเกิด spread ขึ้น robot ยังทำ performance ได้ดีอยู่ไหมนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับการ test พวกนี้เป็นการ test เพื่อให้เรามั่นใจที่จะเอา robot มาใช้ก็ต้องบอกว่า robot ทั้งหมดของเรานะครับกว่าจะเข็นออกมาได้เนี่ยมันอยู่กับ stress testing ไม่ต่ำกว่า3เดือนนะครับไม่ต่ำกว่า3เดือน <coughs> จนออกมาเป็น robot ที่เอามา run ใน forward test แล้วเราวางใจในมันนะครับอย่างที่เห็นว่าเจ้าตัวมันต้านะครับเส้นสีแดงนะครับอาจจะซูมไปนิดนึงเนาะตัวมันต้าเองในปีที่ผ่านมานะครับทำกำไรได้ประมาณ 17% นะครับในขณะที่ ผมมอลลี่นะครับไม่ใช่มันต้าทำกำไรได้ประมาณ 15% นะครับในขณะที่ตัว S50 ถ้าเราถือแล้วก็ขายนะครับแทบจะไม่ได้อะไรเลยนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยมันไม่จริงหรอก <laughs> ใครจะมาถือแล้วก็มาขายท้ายปีไม่มีต้องบอกว่า ในแง่ active fund ด้วยกันหรือว่า active trader ด้วยกันอาจจะไม่มีนะครับแต่ในแง่ passive fund ในแง่กองทุนที่ลงใน S50 อย่างเดียวเขาทำอย่างนั้นจริงๆนะครับเขาถือยาวเลยนะครับอาจจะมีการ rotate หุ้นอยู่บ้างแต่นั่นก็คือ benchmark 1ตัวที่เราเทียบนะครับ Molly ก็สามารถชนะตลาดได้นะครับโดย drawdown ที่เกิดขึ้น drawdown คือเงินลงทุนลงไปต่ำสุดกี่เปอร์เซ็นต์ยกตัวอย่างว่าถ้าเราเริ่มต้นที่ 100,000 นะครับคำว่า drawdown ลงไป 20% หมายความว่าเราเคยเงินลดเหลือ 80,000 นะครับแล้วก็กลับขึ้นมาได้ต้องใช้คำว่ากลับขึ้นมาได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับนี่คือตัว Molly นะครับถัดไปเป็นตัว Manta นะครับทำ performance ปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณ 17% แต่ S50 นะครับก็จะมี performance ประมาณเดิมนะครับ performance ประมาณก็เหมือนตัวเมื่อกี้นะครับเพราะมันเทรดบนตลาดเดียวกัน สไลด์ผมเลื่อนอีกแล้วโอเคครับมาดู drawdown ของ Manta บ้างนะครับ drawdown Manta สูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 10% เลยละกันนะครับอยู่ที่ประมาณ 10% หมายความว่าเงินทุน 100,000 เคยลดลงมาต่ำสุดทั้งปีนะครับอยู่ประมาณ 90,000 เหลือ 90,000 นะครับไม่ใช่หายไป 90,000 แล้วสามารถกลับขึ้นไปใหม่ได้ก็จะเห็นว่า Monta และ Molly นะครับก็ในปีที่แล้วสามารถชนะตลาดได้ตรงนี้เป็นตารางเปรียบเทียบนะครับแม้ว่า Manta จะมีเปอร์เซ็นต์สูงกว่า Molly นะครับมีเปอร์เซ็นต์สูงกว่า Molly แต่ผมไม่อยากสรุปอย่างนั้นว่า Manta จะดีกว่า ในปีถัดไปอยู่ตลอดเวลานะครับสภาวะตลาดเปลี่ยนตลอด นะครับเพราะฉะนั้น robot ที่ทำ performance ได้อาจจะเรียกว่าประมาณหนึ่งในปีที่แล้วอาจจะดีขึ้นหรือเท่าเดิมหรือลดน้อยลงเป็นไปได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นการกระจายความเสี่ยงไปที่หลายๆผลิตภัณฑ์ผมยังเห็นว่าเป็นเรื่องจำเป็นนะครับโอเคตรงนี้คุณท่านได้ถามไปในตั้งแต่ต้นๆแล้วใช่ไหมครับว่าอธิบาย logic นิดสักเล็กน้อยนะครับผมก็อธิบายโดยสังเขปว่า Manta จะมีพฤติกรรม strategy เป็นลักษณะเป็น trend following นะครับ
ครับ
ส่วน Molly ก็จะเป็น mean reversion นะครับทั้ง2ตัวเนี่ยเทรดอยู่บน Broker CAF ที่โอ้ตั้งแต่มี Settrade Open API นะครับผมเชื่อว่า คนที่ทำ Algorithmic Trading นะครับ happy แน่นอน CAF <laughs> เป็นหนึ่งในนั้นที่มาแรกๆเลยถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหมครับที่สามารถให้ใช้
ครับ
Settrade Open API ได้ นะครับก่อนที่จะไปอัปเดต ความคืบหน้าของแพลตฟอร์ม Deep Ocean ใน session ถัดไป สุดท้ายของเรานะครับก็ขอ นำเสนอละกัน private program นะครับที่ถ้าท่านนักลงทุนท่านใดสนใจนะครับก็เรา เปิดให้สมัครสามารถ มาติดต่อ Deep Ocean ที่นำเสนอ Line at Deep Ocean ที่นำเสนอในเมื่อครู่นะครับเลือก option ที่ท่านสนใจ option มี3 option นะครับคือ Option 1 500,000 บาท 2 2 300,000 บาท 3 100,000 บาท option พวกนี้ไม่ใช่ว่าเราจ่ายเงินให้ทางผมนะครับ option ตรงนี้เป็น option ที่คุณลูกค้าเนี่ยวางเงินอยู่ในพอร์ตตัวเองครับเงินไม่มาถึงผมนะครับวางอยู่ที่พอร์ตตัวเองแล้วเราขอเก็บค่า 3 ค่านะครับ subscription fee service fee performance fee แต่ณวันนี้นะครับเราฟรี ค่าบริการค่าแรกคือ subscription fee ของแพลตฟอร์ม เราไม่เก็บค่าบริการเราจะเก็บค่าบริการแค่ service fee กับ performance fee เดี๋ยวผมขออธิบายเจ้า fee 2ตัวนี้อย่างสังเขปนะครับ service fee เนี่ยเป็น ค่าที่ขอเก็บการบริหารจัดการเงินทุนนะครับเพราะว่าการ ดำเนินการในการ run robot ค่าเซิร์ฟเวอร์ นะครับค่าทีมงานต่างๆนะครับเราขอเก็บ 2% จาก equity นะครับจาก equity นะครับแต่ถ้าเป็น performance fee เราขอเก็บ 20% ใน option ที่ 3 และจะเก็บ 17.5% ใน option ที่ 1-2 หมายความว่าถ้า robot ที่ลูกค้าลงทุนมานะครับสามารถทำกำไรได้นะครับเราถึงเก็บค่า performance fee แต่ค่า robot ที่ลูกค้าลงทุนไม่มีการทำกำไรหรือขาดทุนเราไม่เก็บครับอย่างที่เราบอก motto ของบริษัทเราเราสนใจเรื่องนี้อย่างเดียวนะครับถ้าลูกค้ากำไรเรากำไรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีกำไรเราไม่เก็บแล้วไม่ใช่ว่าจะกำไร 1% 2% เราก็ขอเก็บนะครับเราจะมี rate ที่มันต้องเกิน benchmark ตัวนี้นะครับศัพท์ในทางการเงินเขาจะเรียกตัวนี้ว่า hurdle rate คือ robot มันต้องเกินค่า hurdle rate นะครับที่ 5% ต่อปี แต่ถ้าแบ่งชำระ 3 เดือนจะอยู่ที่ประมาณ 1.25% นะครับ robot ต้องทำกำไรเกินเป้านั้นถ้าไม่เกิน hurdle rate เราก็ไม่ขอเก็บ performance fee แต่ถ้าเกินเราจะขอแบ่งไป 20% นะครับขออธิบายให้เห็นภาพกันอีกนิดนึงนะครับในเรื่อง fee ตรงนี้ performance fee ดูแค่แถวที่ 1 พอนะครับถ้าลูกค้าเริ่มต้นที่เงิน 100,000 บาทนะครับ เสร็จสิ้นการรันเงินไปจบที่ 109,000 บาทหมายความว่าลูกค้าได้กำไร 9,000 บาทนะครับ 9,000 บาท hurdle rate เนี่ยนะครับ hurdle rate ถ้าคิดต่อไตรมาสจะเป็น 1.25% นะครับเราก็คิด hurdle rate จาก balance คิดเป็นเงิน 1,250 โอเคลูกค้าได้กำไรเกิน hurdle rate เพราะฉะนั้นเราจะขอเก็บเงินค่า performance fee 20% จาก 9,000 เป็นเงินเพียงแค่ 1,800 บาทครับเราขอแบ่งมา 1,800 บาทจากกำไร 9,000 นะครับนี่คือความหมายของ performance fee จาก option ตัวนี้นะครับด้วยสภาพคล่องของตลาดแล้วก็ เรียกว่าความสามารถในการรับเงินทุนของ robot ที่ modeler เองทีมวิจัยเองดีไซน์ออกมาเนี่ยนะครับผมอาจจะต้องแจ้งท่านลูกค้านิดหนึ่งว่าเราเหลือสำรองให้ประมาณ20ที่นะครับประมาณ20ที่แล้วน่าจะเต็ม maximum ในสำหรับบอท2ตัวนี้นะครับ
ครับก็เรียกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ผมว่ามันน่าจะเกี่ยวกับที่เป็นในฝั่งของสภาพคล่องของตลาดเนาะที่สภาพคล่องของตลาดเนี่ยก็มีน่าจะมีความจำกัดอยู่ประมาณหนึ่งจึงทำให้การได้รับลูกค้าเนี่ยในการที่จะเข้าในโปรแกรม
ถูกต้องเลยครับ
private ต่างๆเนี่ยอาจจะต้อง เร็วกันนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่า
ใช่ครับต้องเข้มงวดเรื่องนี้ครับใช่ครับ
ผมอยากจะใช้อะครับณตอนนี้ผมสามารถติดต่อใน Marketing ของทาง CAF ได้เลยใช่ไหมครับหรือว่าผมต้องติดต่อจากทางคุณสยาม
ได้ครับ ผมเรียกว่าได้ทั้งสองทางครับแต่ถ้ามาทางผมก็จะเรียกว่าไหลไปตาม flow ปกติแต่ถ้าไปทาง CAF เนี่ยก็อาจจะต้องแจ้งไปนิดนึงว่าต้องการใช้บริการ
อืม อืม
robot ของ Deep Ocean ซึ่งผมอาจจะขออนุญาต
นะครับ
แนะนำนะครับจาก QR code ที่ให้สแกนเมื่อสักครู่นะครับหากท่านสแกนไปเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถทักไลน์ไปได้เลยนะครับว่าสนใจใช้ บริการ Trading Robot บน TFEX นะครับก็จะมีการ ให้ท่านกรอกแบบฟอร์มนะครับเพื่อที่จะไปเปิดบัญชีการลงทุนกับ CAF นะครับท่านจะได้ ไอ้โทเค็นของ Set Trade Open API มานะครับ แล้วจะแจ้งกลับให้ทาง Deep Ocean ในการเริ่มต้น Run Bot นะครับเท่านี้ก็จบเรียบร้อยแล้วครับ3ขั้นตอนส่วนขั้นตอนที่4และ5นะครับ
อืม
เราก็จะมีการมอนิเตอร์แจ้งไปให้ท่านทราบทุกๆเช้าและทุกๆสัปดาห์นะครับว่าตอนนี้สถานะพอร์ตเป็นยังไงบ้าง นะครับ แล้วสุดท้ายนะครับก็จะเก็บบริการ Service Fee กับ Performance Fee ตามที่ผมได้แจ้งไปแล้วในตอนต้นเพียงเท่านี้ครับ
อ่ะก็อย่างนิดนึงครับเมื่อกี้มีการพูดถึงว่าเฮ้ยถ้าเกิดอยากจะมีการใช้นะครับในตัวของprivate นะครับที่เป็นของโปรแกรมเนาะก็ถ้าเกิดว่าติดต่อทางบริษัทที่ปรึกษาการลงทุน Classic Ausiris หรือ CAF เนี่ยก็สามารถนะครับติดต่อได้ช่องทางนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอแชร์หน้าจอนิดนึงนะครับ
โอ้ได้ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ครับ ครับผม โอเคขอบคุณครับ อ่ะ นี่ครับ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับผมในทั้งถามว่าเฮ้ยอยากมาเจอตัวเป็นๆนะครับบริษัทอยู่ไหนนะครับผมก็อยู่ในตึกอาคารจามจุรีสแควร์ครับชั้น12นะครับผมก็ สามารถขึ้นลิฟต์โลโซนมาได้เลยนะครับผมแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ถ้าอยากจะโทรหานะครับก็โทรหาได้ที่02นะครับ618 0888 หรือในช่องทางอื่นๆนะครับในฝั่งของ Facebook ก็มีอยู่นะครับก็ใครสนใจนะครับว่าเฮ้ยถ้าอยากกันเจอในตัวของโลกออนไลน์นะครับก็สามารถพิมพ์ Messenger เข้ามาในฝั่ง Facebook ได้เหมือนกันนะครับหรือส่งอีเมลเข้ามาเนี่ยอีเมลจะเป็นในฝั่งของcontact นะครับ @caf.co.th ครับนะครับผมก็ ให้บริการนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับผม เวลา 8:30 นจนถึง 5 ทุ่ม 55 นาทีนะครับเลขดีนะ <laughs> นะครับ55 นาทีโอเคครับของคุณสยามครับนิดนึงครับว่าติดต่อตรงไหนได้บ้างครับเผื่ออีกทีนึง
ครับผม ได้ครับเดี๋ยวผมอาจจะแชร์หน้าจอนะครับเป็นตัว
ครับ ครับผม
เป็น LINE แอดของ Deep Ocean ครับ
ครับ ของคุณสยามเองก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับแชร์หน้าจอ ในฝั่งของ LINE นะครับก็สามารถติดต่อได้เลยใน ผมว่าเปิดมือถืออาจจะยากเนาะเพราะว่าอาจจะดูในมือถืออยู่นะครับก็อันนี้ผมสามารถ add จากเบอร์โทรหรือว่าต้อง add เฉพาะ Deep Ocean เลยครับน่าจะต้องเป็น Deep Ocean เนาะ
สามารถ ใช่ครับ <chuckles> ต้องเป็น Deep Ocean แล้วก็หรือสแกนก็ได้ครับใช่ครับ
ก็คือ @Deep Ocean เลยครับ หรือใครบอกว่าเฮ้ยฉันอยากโทรอ่ะ0092นะครับ288 9665ครับ